ไหว้ครูใหญ่เลย เมื่อคืนไหว้ครูงานใหญ่โตเลย
อืม
แต่งตัวสวยเอาไปร้องเพลง ตกมาอีกวันเป็นไง
เนี่ย ก็ดูดิ กูดีๆไม่ได้พ้นวันหนึ่งหรอก เขาไม่ชอบดูกูดีๆ
ไม่แล้วตอนที่ครอบครัวเจ้าได้ครอบครูไหม
ครอบ
แล้วได้ครอบ ได้ได้ครอบหัวดำดงไหม
คนอื่นครอบสาม
สาม
กูครอบไปสิบสอง
ครอบอะไรเยอะจังเรา
กูก็จะเป็นอย่างนี้มึง
มึงครอบเยอะ
กูนึกว่าครอบเยอะกูก็จะได้เก่งกล้าสามารถขึ้นเยอะ
เป็นยังไง
ครอบเยอะไม่ดีนะ ครอบเยอะบ้า น่ากลัว
เขาก็บอกมาคนดูเขาโทรหาแม่ผมตอนที่เล่นดำดงแล้วก็มาเล่นสุภาวดีเนี่ยเขาโทรบอกว่าคุณพิสมัยหรือว่าน้องแนทน้องนุพาน้องนุ่นไปรดน้ำมนต์หน่อยนะ
เออ
เดี๋ยวเป็นดำดงเดี๋ยวเป็นบ้าเดี๋ยวมันจะกลับมาไม่ได้
เออ
นุ่นเขาเลยไปพูดหน้าเวทีว่าไง ไปพูดหน้าเวทีว่าไง
กู กูมันไม่ทันแล้วอ่ะ คือว่า มันไม่มีคือ
เออ
อย่าถามว่ากูจะหายไหม
เออ
ไม่มีวัน เอา น้ำมนต์ เก้าสิบเก้าวัดก็เอากูไม่อยู่
อ๋อแสดงว่า
หายนี่มันเป็นการแสดง
สุภาวดี
การแสดงไอ้ต้าหนูก็ตบแม่
เออพูดหายเลยไหว้ครูใหญ่เลย
เออ
เมื่อคืนไหว้ครูงานใหญ่โตเลย
อืม
แต่งตัวสวยเอาไปร้องเพลง ตกมาอีกวันเป็นไง
เนี่ย ก็ดูดิ กูดีๆไม่ได้พ้นวันหนึ่งหรอก เขาไม่ชอบดูกูดีๆ
ไม่แล้วตอนที่ครอบครัวเจ้าได้ครอบครูไหม
ครอบ
แล้วได้ครอบ ได้ได้ครอบหัวดำดงไหม
คนอื่นครอบสาม
สาม
กูครอบไปสิบสอง
ครอบอะไรเยอะจังเรา
กูก็จะเป็นอย่างนี้มึง
มึงครอบเยอะ
กูนึกว่าครอบเยอะกูก็จะได้เก่งกล้าสามารถขึ้นเยอะ
เป็นยังไง
ครอบเยอะไม่ดีนะ ครอบเยอะบ้า น่ากลัว
เขาก็บอกมาคนดูเขาโทรหาแม่ผมตอนที่เล่นดำดงแล้วก็มาเล่นสุภาวดีเนี่ยเขาโทรบอกว่าคุณพิสมัยหรือว่าน้องแนทน้องนุพาน้องนุ่นไปรดน้ำมนต์หน่อยนะเดี๋ยวเป็นดำดงเดี๋ยวเป็นบ้าเดี๋ยวมันจะกลับมาไม่ได้
เออ เออ
นุ่นเขาเลยไปพูดหน้าเวทีว่าไง ไปพูดหน้าเวทีว่าไง
กู กูมันไม่ทันแล้วอ่ะ คือว่า มันไม่มีคือ
เออ
อย่าถามว่ากูจะหายไหม
เออ
ไม่มีวัน เอา น้ำมนต์ เก้าสิบเก้าวัดก็เอากูไม่อยู่
อ๋อแสดงว่า
หายนี่มันเป็นการแสดง
สุภาวดี
การแสดงไอ้ต้าหนูก็ตบแม่
เออพูดหายเลย